สวัสดีพี่น้อง หนาวเด้หนาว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 ค่ะพี่น้องวันนี้มาทักทายพี่น้องกันลืมเนาะมาดามแจ๋วก็บ่ได้เฮ็ดคลิปอีหยังหลายมากมายช่วงนี้ค่ะหิมะตกแล้วค่ะมื้อนี้พี่น้องเออหนาวเย็น ช่วงนี้มาทักมาทายกันลืมค่ะพี่น้องบ่ได้ไปไสมาไสคาแต่เฮ็ดเวียกงานหลายหลายพี่น้องจ้าทั้งงานราษฎร์งานหลวงป๊าดหิมะตกแล้วทั้งภูเขาขาวจุนพูนพี่น้องเออข้างล่างก็เริ่มปรอยๆแน่แหละพี่น้องเออมาดามแจ๋วก็ขับรถไปนำเด้อพี่น้องเด้ออาจสิสั่นสะเทือนแหน่จักหน่อยมื้อนี้ไปทำงานกันค่ะพี่น้องตื่นเช้าขึ้นมาก็อาบน้ำแต่งตัวค่ะก็จอละลี่ออกหาอยู่หากินตามปกติชีวิตมาดามทั่วไปนะพี่น้อง <laughs> เนาะ เอาแต่ก็ไปนำแหน่ผู้บ่าวมื้อนี้สิมาคุยเรื่องอั่นการไปใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยนั่นล่ะพี่น้องแล้วก็สิมาเว้าให้ฟังนำเรื่องบาปบุญคุณโทษ <laughs> เห็นมากับตัวเจ้าของพี่น้องเออสิมาเว้าให้ฟังว่าอ่าช่วงที่เตรียมตนเตรียมตัวไปอยู่เมืองไทยเนาะหลายปีมาแล้วล่ะพี่น้องเป็นสิบปีแล้วล่ะมาดามแจ๋วเตรียมมานี่คือมีความใฝ่ฝันว่าอยากกลับไปใช้ชีวิตอยู่บั้นปลายอยู่เมืองไทยด้วยความที่บ่มีลูกมีเต้าแล้วก็เอ่ออยากอยู่ใกล้พี่ใกล้น้องใกล้พ่อใกล้แม่สมัยก่อนที่แม่ก็บ่ทันได้เสียเนาะก็อยากไปอยู่กับแม่นะบัดตานี้พอแม่เสียแล้วความตั้งใจก็บ่ได้เลิกหรอกก็ยังอยากอยู่บ้านเราอยู่คือเก่าเพราะว่าคิดว่าอยู่หม้องใดก็บ่สุขใจส่ำอยู่บ้านเราอยู่ต่างประเทศก็มาหาเงินหาคำเอาเก็บกำเอาจั่งซี้นะพี่น้องคิดแบบนี้ซื่อซื่อนะบัดตานี้ข้อยก็เลยเตรียมตัวพี่น้องสิมาเว้าให้พี่น้องฟังว่าช่วงเตรียมตัวนี่ข้อยก็เฮ็ดบ้านหลังหนึ่งพี่น้องตอนนั้นก็มีหมู่อยู่ผัวกับเมียคู่หนึ่งหั้นล่ะเอ่อมารู้จักกันก็อยู่ต่างประเทศนี่ล่ะเพิ่นก็มาเที่ยวสามเดือนผัวเพิ่นก็เป็นคนสวิสเป็น architect ว่าซั้นว่าเนาะเป็นพวกออกแบบสร้างบ้านน่ะนะพี่น้องเพิ่นก็ไปเฮ็ดบ้านเพิ่นสวยสวยเพิ่นก็บ้านอยู่บ่ไกลจากมาดามแจ๋วบัดตานี้อั่นเพิ่นก็เลยซื้อที่ซื้อทางเพิ่นว่าสนใจบ่พี่เพิ่นว่าหนูสิขายที่นี่เพิ่นว่าเพิ่นซื้อที่แล้วก็ขายที่นะพี่น้องตอนนั้นเพิ่นก็มีผัวผัวเพิ่นเฮ็ดสร้างบ้านสร้างเรือนให้เนาะหลังบักงามมาดามแจ๋วก็ได้ไปเที่ยวบ้านเพิ่นไปนอนเรือนเพิ่นเรือนเพิ่นอย่างงามเลยบัดตานี้แต่ว่าก็บ่ได้ถามเพิ่นสร้างเบิดเท่าใดอิหยังก็บ่ได้บ่ได้สอน่ะนะพี่น้องอั่นข้อยก็คือฝรั่งน่ะบ่ได้สอบ่ได้ถามว่าหมดไปเท่าไรอะไรยังไงนะก็เห็นแต่ว่าเรือนเพิ่นงามซื่อซื่อก็ไปพักเรือนเพิ่นเนาะตอนไปเที่ยวบัดตานี้เพิ่นโลดถามข้อยว่าอั่นข้อยมีที่อยู่ผืนหนึ่งข้อยซื้อมาหกแสนเพิ่นว่าเจ้าสิเอาบ่เพิ่นว่าอยากได้บ่พี่เพิ่นว่ามาอยู่ใกล้กันเพิ่นว่าสิได้มีหมู่แฟนเราก็สิมีหมู่มีพวกเพิ่นว่าข้อยก็คิดดีว่าเออคืออยู่เดะเนาะสิได้ไปอยู่เมืองไทยก็สิได้อยู่ใกล้กันจั่งซี้นะพี่น้องข้อยก็เลยว่าเออตกลงซื้อว่าซั้นก็ไปเบิ่งที่เบิ่งทางว่าซั้น เพิ่นก็เลยว่าถ้าซื้อหนูขอเพิ่มแหน่เด้อเพิ่นว่าจักแสนหนึ่งหนูซื้อมาได้ปีหนึ่งเพิ่นว่าข้อยก็ว่าโอ้โอเคบ่มีปัญหา ก็เลยตกลงใจซื้อที่แปลงนี้แสนหนึ่งพี่น้อง บัดตานี้พอซื้อไปแล้วเพิ่นก็เลยว่าสองปีไปหน้าเนาะเพิ่นก็ว่าพี่สนใจเฮ็ดเรือนบ่ล่ะผัวหนูนั่นเป็นนักออกแบบเป็นคนเฮ็ดเรือนเฮ็ดสร้างบ้าน สนใจบ่เพิ่นว่าข้อยก็ว่าโอ้สนใจอยู่นั่นแหล้วหาถ้ามีคนสวิสเฮ็ดให้แฮ่งสิดี เพราะว่า quality มาตรฐานสวิสนี่มันดีพี่น้องเพิ่นก็เลยว่า เอาบ่ล่ะหนูสร้างให้เพิ่นว่าอ่าที่แปลงนั้นที่ข้อยซื้อมาน่ะพี่น้องมันมีเรือนเก่าอยู่หลังหนึ่งอ่าเพิ่นก็เลยว่าเอาบ่พี่ข้อยสิสร้างให้ข้อยสิรีโนเวตบ้านให้แค่ถือกระเป๋าเข้าไปอยู่เลยเพิ่นว่าข้อยก็ว่าสนใจอยู่จั่งไปเบิ่งกันเนาะไปไปตกไปตกลงราคากันเขาว่าข้อยก็เว้าง่ายง่ายพี่น้องเออสนใจบัดตานี้เพิ่นก็เลยว่าไปเบิ่งว่าซั้นว่าข้อยก็ไปเบิ่งบ้านเบิ่งเรือนเพิ่นก็เอาแปลนมาให้เบิ่งว่าสิเฮ็ดแบบนี้แบบนี้ให้ตกลงกันเฮ็ดพี่น้องเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วประมาณสิบเอ็ดสิบสองปีแล้วเรือนหลังนี้อันข้อยก็เลยว่าโอเคว่าซั้นว่าก็ตกลงในราคาล้านแปดพี่น้องรีโนเวตเด้พี่น้องรีโนเวตบ้านนะล้านแปดสมัยก่อนพี่น้องข้อยนั้นบ่แม่นหยังพี่น้องข้อยบ่มีความรู้เรื่องการเรื่องการเฮ็ดบ้านเฮ็ดหยังข้อยมีแต่ทำงานหาเงินซื่อๆบ่ได้ศึกษาพี่น้องตอนนั้น YouTube ก็มีอิหยังก็มีข้อยก็บ่ได้ไปศึกษาข้อยด้วยความที่ไว้ใจหมู่ที่ว่าเป็นหมู่กันเนาะอืมข้อยก็ว่าเออเฮ็ดโลดตกลงล้านแปดนี่ถือกระเป๋าไปอยู่เลยบ่ต้องรับผิดชอบหยังถือกระเป๋าได้เข้าไปอยู่เลยเพิ่นว่าแนวนั้นแนวนี้เนาะข้อยก็ว่าราคาก็หนักอยู่แต่ว่าข้อยก็ว่าเออบ่เป็นหยังดอกเพิ่นรับเหมาแล้วเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็ต้องได้เงินส่วนหนึ่งเนาะพี่น้องก็เข้าใจอยู่เพราะว่าข้อยบ่ใช้คนฟรีๆดอกบัดตานี้ก็ตกลงเฮ็ดกันอ่ะเพิ่นก็ส่งอุปกรณ์อย่างนั้นอย่างนี้ใช้วัสดุอย่างดีนู่นนี่นั่นเพิ่นก็เว้าเนาะส่งมาให้เบิ่งนู่นนี่นั่นบัดตานี้ก็เฮ็ดเรือนไปแล้วประมาณได้ประมาณครึ่งหนึ่งพี่น้องเพิ่นมาบอกว่าข้อยก็กลับไปเมืองไทยพอดีช่วงนั้นไปส่องเบิ่งเรือนนั่นนะเพราะว่าปีหนึ่งก็กลับไปเทื่อหนึ่งเนาะอ่ากลับไปเมืองไทยบัดตานี้แต่ว่าข้อยบ่ได้ให้ไผญาติพี่น้องข้อยมาเบิ่งเดะข้อยไว้ใจเพิ่นคุมงานเฮ็ดงานเองเบิดผัวเมียเนาะบัดตานี้พอไปฮอดเมืองไทยเพิ่นละมาเว้านำข้อยว่าพี่มันบ่พอเดะว่าซั้นว่าค่าอั่นนี่มันบ่พอเดะพี่น้องอั่นข้าวมันข้าวของมันแพงขึ้นพี่เพิ่นว่าอันมันต้องประมาณสองล้านห้าพู้นเดะพี่เพิ่นว่าป๊าดพี่น้องอีกห้าแสน ข้อยก็ถือข้อยว่าเรือนเก่ารีโนเวตนี่ล้านแปดนี่มันสิได้แบบอย่างงาม เอาลงเบิดเดะ บ่เพิ่นว่า อันนี้ไม้อยู่ข้างไม้ข้างบ้านนี่ฝาผนังนี่ข้อยก็ต้องเอาลงเพิ่นว่า เพราะว่ามันนั่นปลวกมันกินเพิ่นว่า ต้อง ต้องขอเพิ่มอีกห้าแสนเด้อสิเฮ็ดต่ออยู่บ่ว่าซั้นว่า พี่น้องสิให้ข้อยว่าแนวใดบัดตานี้ พวกเจ้าสิให้ข้อยว่า บ่เฮ็ดบ่หรือจั่งใด ข้อยก็ความได้ได้เฮ็ดมา ครึ่งหนึ่งแล้วพี่น้อง ก็มาปรึกษากับแฟน เอาจั่งใดดีเราว่าซั้นว่า ตอนนั้นข้อยบ่มีเงินสดเนาะ เพราะว่าข้อยไปซื้อที่ไว้อีกแปลงหนึ่ง อยู่พัทยา ข้อยก็ เครียดเติบอยู่ดอก แฟนก็เลยว่า เอาซี้ซะว่าซั้น เออ ข้อยไปหาหยิบยืมมาให้เจ้าว่าซั้นว่า เพราะเลาก็บ่มีเนาะ เลาก็ซื้อเรือนอยู่ฝั่งทางสวิต สองคนก็ปรึกษากันก็ไปยืมเงินหมู่พี่น้อง ยืมเงินหมู่มันได้เฮ็ดแล้วนี่นะ เรื่องของเรื่อง อีกอย่างก็บ่อยากผิดใจกับหมู่จั่งใดนะพี่น้อง ข้อยเป็นคนแบบนี้ พอแต่แล้ว ก็ให้เขาไปอีก แต่ว่าใจข้อยนั่นบ่บ่ซื่นแล้วล่ะพี่น้อง ใจข้อยบ่ค่อยดีแล้วนะ ใจคือใจออกแปดแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ เป็นหยังว่าตกลงกันแล้วข้อยก็ว่าแพงแล้ว คือมาขอเพิ่มอีกเฮ็ดไปครึ่งหนึ่งแล้วอิหยังซี้นะพี่น้อง สมัยสิบกว่าปีที่แล้วนี่เรือนหลังละ ล้านแปดละรีโนเวตน่ะพี่มัน อั่น เอ่อตกแต่งใหม่น่ะ โอเคแม่นอยู่เอาหลังคาออก แต่ว่าโครงสร้างมันก็ยังอยู่คือเก่าพี่น้อง แค่เฮ็ดปูนเฮ็ดหยัง บัดขึ้นมาใหม่ซื่อซื่อบัดตานี้ อั่น ฝาผนังก็ยังอยู่อยู่ ก็มีแต่ฝาผนังทางเทิงที่เอาลง ข้อยคิดหลายอยู่ตอนนั้น โอ๊ะ ข้อยก็เสียใจอยู่แต่ว่ากลับคืนมาบ่ได้แล้ว มันก็ต้องไปต่อข้อยคิด เออ บัดตานี้พอแต่แล้ว ก็ไปเฮ็ดเรือนพี่น้อง อ่า เรือนก็สร้างแล้วสองปี เรียบร้อยบัดตานี้ข้อยก็เมือเนาะ ส่งมอบเรือนพี่น้อง ข้อยก็ไปเบิ่งเรือน ตอนนั้นมันก็ยังใหม่มันก็บ่ได้รู้หยังเนาะ ไอ้ตีเส้นข้างล่างที่ทับข้างล่างนี่ก็บ่มีให้ข้อยเดะพี่น้องเฮ็ดโล่งโล่งเลย ก็มีแต่บอกว่า เออ พี่ พี่สิเข้ามาแล้ว เข้ามาส่องบ้านแล้วมันบ่ทันได้แล้วหม้องนี้ เดี๋ยวเอาไม้มาตีข้างล่าง ที่เก็บรอยเก็บหยังหั้นนะพี่น้อง ก็บ่ทันแล้ว บัดตานี้ข้อยเข้าไปอยู่ได้สองมื้อเนาะ ข้อยไปพักบ้านข้อยตอนนั้น น้ำบ่ไหลบัดตานี้ อ่า ก็ให้ช่างมาเบิ่ง ช่างก็ว่าซัมเมอร์เสียว่าซั้นว่า ซัมเมอร์ใช้บ่ได้ว่าซั้น ซัมเมอร์ ซัมเมอร์ เออ เพิ่นก็เลยว่าถ้าต้องเปลี่ยนซัมเมอร์มันก็ต้องหมื่นอีกเดะพี่ว่าซั้นว่า ข้อยถือกระเป๋าเข้าไปอยู่เดะนี่พี่น้อง เออ ก็มานั่งไห้นำข้อยว่าข้อยต้องขออีกหมื่นหนึ่ง ข้อยบ่ได้หยังเลย เฮ็ดเรือนบ่ได้หยังเลยว่าซั้นว่า เฮ็ดเรือนสองล้านห้านี่บ่ได้หยังเลยว่าซั้นว่าพี่น้อง ค่าซัมเมอร์เสียก็ข้อยต้องเป็นคนจ่ายหมื่นหนึ่ง เอาซัมเมอร์ไปซ่อม โตซัมเมอร์ก็บ่เห็นมาก็ได้ซื้อซัมเมอร์ใหม่ เออ พี่น้องหั้นล่ะ ข้อยก็บ่ว่าหยังพี่น้อง ข้อยก็คับแค้นใจอยู่ แต่ว่าข้อยก็ว่าช่างมันเถาะ บ่ตายหาเอาใหม่ได้ เงินทองเราก็หาเงินใช้หนี้ใช้สินเขา บ่เป็นหยังทางสวิตก็ได้ ข้อยมีโอกาสหาอยู่ ข้อยก็คิดแบบนั้นก็แล้วกันไปนะพี่น้อง ข้อยก็บ่เอามาใส่ใจ ข้อยพยะ ข้อยพยายาม อ่า ข่มใจข้อยว่าซั้นเถาะว่า เออ บ่เป็นหยังดอก ข้อยก็ให้อภัย ก็บ่เป็นหยัง เออ ถึงเขาสิกินข้อยไปหลายแหน่ ข้อยก็บ่เป็นหยัง ข้อยคิดว่าถ้าเอาบริษัทมาเฮ็ดนั่นล้านกว่านี่ ล้านห้านี่ข้อยก็ได้ โอ้ เรือนอย่างงามแล้ว เพราะว่ามันรีโนเวตพี่น้อง บัดตานี้พอข้อยไปหาไปศึกษาเบิ่งช่าง เขามาเบิ่ง เขาบอกโอ้ยพี่เฮ็ดแค่แปดแสนเท่านั้นล่ะเขาว่า สมัยเมื่อสิบกว่าปีก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นสมัยซุมื้อนี้ เออ หั้นล่ะ ข้อยก็เสียใจอยู่แต่ว่าก็ช่างมันพี่น้อง เออ รวมแล้วเรือนหลังนี้ข้อยทั้งซื้อที่ซื้อนั่นข้อยเบิดไปสามล้านกว่าพี่น้อง เออ สองล้านห้ากับเจ็ดแสนกับที่ดินเนาะ เออ สองล้านห้าเจ็ดแสนก็เป็นสามล้านสองพี่น้อง บ่รวมค่าเฟอร์นิเจอร์ โอ้ย ไปเบิ่งเรือนข้อยแหน่พี่น้อง ข้อยก็บ่ว่าหยัง โอเคก็ใช้ชีวิตผ่านไปพี่น้อง เพิ่นก็อยู่กันไปเนาะ ข้อยก็กลับมาสวิต ข้อยก็ไปบ้านทีละครั้งหนึ่งก็ให้หลานเฝ้าบ้านเบิ่งให้อยู่เมืองไทย จ้างหลานเฝ้าบ้านว่าซั้นเถาะ เว้าง่ายง่าย พอตานี้แล้ว <coughs> ก็อยู่ไปอยู่ไปสองสามปี เพิ่นก็เกิดการระหองระแหงกัน ผัวก็รู้สึกว่าไปติดผู้หญิงใหม่อยู่ทาง อ่า ทางสนามกอล์ฟอิหยังซี้ล่ะ ข้อยได้ข่าว แต่ว่าข้อยก็ติดต่อมั่งบ่ติดต่อมั่งหั้นนะ เพราะว่าข้อยก็ใจออกว่าซั้นเถาะ เออ ก็บ่ บ่ไปมาหาสู่คือเก่าปานใดหั้นนะ เพราะว่าใจมันออก คิดว่าหมู่กันมันกินกันหลายโพดจั่งซี้นะพี่น้อง ข้อยคิดแบบนี้นะ บ่คิดว่าสร้างแบบ เออ สร้างบ่ได้เอาหยังเพิ่นว่า ตอนเพิ่นเว้า บ่ได้เอาหยังดอกเพิ่นว่าเอาให้หมู่ อ่า ให้ได้มาอยู่นำกันจั่งซั้นจั่งซี้นะ แต่ว่าข้อยก็บ่เชื่อดอก เออ เพราะว่าค่าช่างมันก็ ค่าของมันก็หลายแล้วนะ ค่าเพิ่นเอิ้นก็หลายแล้วนะ ข้อยก็บ่ได้โง่ปานใด แต่ว่าข้อยก็ไว้ใจซั้นเถาะ บัดตานี้การใช้ชีวิตของเพิ่น เพิ่นก็ซื้อที่ซื้อทาง ขายที่ขายทางอิหยังไปจั่งซี้นะ ตามสเต็ปเพิ่น ข้อยก็บ่รู้ว่าจับพลัดจับผลูจั่งใดดอก ได้ข่าวว่าเพิ่นน่ะอยากได้เงินหลายนำผัว ผัวน่ะเงินเกษียณ บัดตานี้เพิ่นก็มีลูกติดสองคนอิหยังจั่งซี้นะ พอตาแล้วเพิ่นก็ไปเป็นหนี้เป็นสินหลายว่าตานี้ เทิงสิซื้อ สิซื้อที่ซื้อทาง แต่ว่าหลังจากอั่นข้อย อั่น ข้อยกลับมานี่เพิ่นซื้อรถกระบะคันใหม่ออกรถกระบะใหม่ป้ายแดง แล้วเพิ่นก็เฮ็ดเรือนให้พ่อเพิ่นหลังหนึ่ง เอ้ย หลังใหม่ เออ ให้พ่อเพิ่นย้ายออกมาจากอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งมาอยู่อีกหมู่บ้านนำใกล้ใกล้เพิ่นจั่งซี้นะ เพิ่นก็เฮ็ดเรือนอยู่ใกล้ใกล้เพิ่นจั่งซี้ล่ะ ให้พ่อเพิ่นอีกหลังหนึ่งอะ ก็บ่รู้ว่าเงินไผดอกพี่น้อง ก็สิเป็นเงินข้อยบ่หรือจั่งใดบุ ข้อยก็บ่รู้ บัดตานี้อยู่ต่อไปต่อมาสามสี่ห้าปีนี่ล่ะ ก็รู้จักข่าวว่าเพิ่นระหองระแหงกับผัวเพิ่น ว่าเพิ่นไปติดผู้สาวหรือจั่งใดนี่ล่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพิ่นก็อยากได้เงินหลายนำพร้อมกับผัวเพิ่นจั่งซั้นจั่งซี้นะ พอก็ทะเลาะกันบัดตานี้ทะเลาะกันแล้วก็ตีกันน่ะ ข้อยก็ไปเมืองไทยพอดีช่วงที่เพิ่นตีกัน รู้สึกว่าตีกันจนแบบว่าเอาไม้กอล์ฟฟาดปากแข้วข้างหน้านี่หลุดออกเบิดเลยพี่น้อง จนได้ไปใส่ใหม่ถอดแข้วมาให้ข้อยเบิ่งว่ามาตีข้อยจนแข้วหลุดแนวนั้นแนวนี้เว้าข้อยฟังนะ ข้อยก็รับฟังซื่อซื่อ บัดตานี้มื้อผัวเพิ่นไล่ออกจากบ้าน กระเป๋าวางไว้หน้าบงหน้าบ้านก็บอกมาช่วยหนูแหน่มาเคลียร์ให้หนูแหน่ แบบว่าเลาก็บ่ได้มาอยู่สวิสนั่นนะพี่น้อง เลาบ่ได้ใช้ภาษาเลาก็เว้าได้แหน่บ่ได้แหน่จั่งซี้นะ เลาก็ให้ข้อยไปเคลียร์ ทางสามีข้อยนั่นก็บอกว่าอย่าไปยุ่งเรื่องของผัวเมียเขาเดะ มันสิเข้าตัวเดะเจ้าเดะว่าซั้นว่า ข้อยก็หลือโตนลูกผู้หญิงนำกันพี่น้อง ถือว่าเลาเว้าบ่ได้นะ ข้อยก็ไปเคลียร์ไปหยังไปเว้าให้เข้าใจกันจั่งซี้นะ ข้อยก็ไปอยู่แต่ว่าข้อยก็บ่ไปยุยงส่งเสริมดอก ข้อยก็ไปเว้าให้เขาเจ้าดีกันหั้นล่ะ เออ บัดตานี้พอตาแล้วเขาเจ้าก็ดีกันก็อยู่กันอีกมาสักพักหนึ่ง สักพักหนึ่งก็ได้ข่าวว่าปะกันพี่น้อง ปะกันนั่นก็ทะเลาะกันใหญ่โตนี่ล่ะ แต่ว่าช่วงหลังนี่ข้อยก็บ่ได้เข้าไปยุ่งแล้ว ข้อยก็ได้ฟังแต่ข่าว อั่น ชาวบ้านเว้าให้ฟังหั้นนะ ชาวบ้านแถวนั้นเขาเจ้าเว้าให้ฟังจั่งซี้นะ เวลาไปเมืองไทยจั่งซี้ล่ะ ข้อยก็บ่ไปสนใจไปหยังแล้ว บ่ได้ติดต่อนะ ช่วงหนึ่งแม่เพิ่นก็ป่วย เพิ่นก็มายืมเงินข้อยอีกหมื่นหนึ่งพี่น้อง ข้อยก็ให้ไป เออ ข้อยก็ยังใจดีอยู่เดะพี่น้อง บัดตานี้ตอนเพิ่นเลิกกันเนาะ เขาเจ้าตีกันทะเลาะกันอย่างหนักหลาย เขาเจ้าเลิกกันบัดตานี้ เลิกกันเพราะว่าผัวก็ ก็แบบว่าเมียนั่นไป ไปเรื่องของเรื่องเมียไปยืมเงินรายวัน ผัวบ่ให้เงิน ใช้เงินบ่พอ บัดตาเมียไปยืมเงินรายวันร้อยละยี่สิบล่ะได้ข่าว บัดตานี้คน คนรายวันเขาก็มาทวงเงินซุมื้อ ผัวน่ะก็คิดย้านว่าทะเลาะกันดู๋หลายก็มันสิมาฆ่าเมีย จ้างคนมาฆ่าจ้างคนมาขู่จั่งซี้นะ แต่ว่าคนที่มาเขาเจ้าคือมาเอาเงิน เงินดอกพี่น้องทุกมื้อ บัดตานี้ผัวก็คิดย้านก็เลยสิย้ายหนีจั่งซี้นะ ก็หย่ากันว่าซั้นเถาะ หย่ากันก็ตกลงกันบ่ได้ว่าบ้านนี่อยู่ในที่ของเมีย แต่ว่าผัวน่ะเป็นคนสร้างให้จั่งซี้นะ แต่ว่าผัวน่ะก็เก่งหลาย เขาเอากฎหมายเอาทนะ เอาทนงทนายขึ้นมา โอ้ย อั่น เมียก็เฮ็ดหยังบ่ได้เดะ ขายก็บ่ได้ ไล่เขาออกจากบ้านก็บ่ได้ บัดตานี้พอผัวย้ายออกเขาก็บอกว่าต้องแบ่งสมบัติจั่งซี้นะ ก็ต้อง ก็ต้อง ต้องแบ่งกันนั่นล่ะพี่น้อง เออ ก็คาราคาซัง ผัวก็ได้ข่าวว่าไปอยู่พู้น อยู่ อั่น อยู่ อั่น อยู่เมียใหม่อยู่มีเมียใหม่อยู่พัทยาว่าซั่นว่า เมียก็ได้ข่าวว่าไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพแนวนั้นแนวนี้จั่งซี้นะข้อยก็ได้ข่าวส่ำนั้นล่ะข้อยก็หายไปเลยเนาะ พอเมื่อสองสามมื้อก่อนข้อยก็เลย อภัยบ่แม่นอภัยดอกพี่น้องข้อยก็สิขายที่นะข้อยก็เลยว่า โทรไปถามเลาเบิ่งก่อนนะว่าซั้นว่าเลาก็เขียนมาหาดู๋อยู่ดอก แต่ว่าข้อยบ่ได้ค่อยได้ติดต่อไปนะบัดตานี้ข้อยก็เลยว่าเออส่งข้อความไปหาเลาเบิ่งก่อนว่า ว่าอั่นเลาเป็นแนวใดจั่งซี้นะว่าอั่นว่าอั่นเลากว้างขวางในที่ขายที่ขายทางเลาสิขายที่ข้อยได้บ่เพราะว่าข้อยว่าสิขายที่แล้วข้อยสิย้ายไปอยู่เลยพี่น้อง ขายที่ขายบ้านขายที่สองสามแปลงที่ซื้อไว้อยู่อุบลเนาะบัดตานี้ก็เลยว่าสิโทรไปถามเลาก็เลยได้ติดต่อกันเลาเลยได้เว้าให้ฟังว่า ตอนนี้พ่อแม่เลาก็บ่มีหม้องอยู่ไปเช่าบ้านอยู่ว่าซั้นว่า บ้านก็โดนยึด เพราะว่าผัวเลาน่ะฟ้องเลาเอาเงินสองล้านว่าซั้นว่า ผัวก็ฟ้องร้องกันไปส่งไปศาลจั่งซี้เนาะบัดตานี้พอฟ้องร้องกันไปลงไปศาลแล้วเรียบร้อย อั่น <coughs> เมียก็ต้องเอาที่ไปจำนองกับอั่นคนในเมือง พอเอาไปจำนองแล้วบัดตานี้มันโลด อั่นส่งดอกเขาบ่ไหวรึใดบุเขาเลยมายึดบ้านเลา เลาก็บ่มีบ้านอยู่ อั่นบ้านพ่อแม่เลาที่เลาสร้างให้น่ะก็ขายไปแต่หลายปีที่แล้วเลาว่า บัดตานี้พ่อแม่ก็เลยต้องไปเช่าบ้านอยู่ บ้านเลาก็โดนยึดพี่น้อง ข้อยก็รู้โตนเลาอยู่ข้อยก็บ่ได้ถือโทษโกรธไผข้อยบ่เคยสาปแช่งผู้ใดว่าไผโกงข้อยโน่นนี่นั่นข้อยบ่คิดดอกพี่น้อง ก็ข้อยสิรู้ว่าเขา อั่นเอาของข้อยหลายกินของข้อยหลายตอนเขาเจ้าเลิกกันข้อยเว้าข้ามตอนไปพี่น้อง เขาเจ้าเอาเอกสารมาให้ข้อยอั่นเบิ่ง โอ๊ยเข้ามาในอั่นหม้องจอดรถเด้อพี่น้องมันก็เลยมืด เขาเอาเจ้าเอกสารมาให้ข้อยแปลตอนเขาเจ้าเลิกกันนะพี่น้องขึ้นทนงทนายเอาเอกสารมาให้ข้อยช่วยข้อยก็เอามาแปลมาหยังเบิ่ง มาเบิ่งแล้วบ้านที่เขาเจ้าสร้างน่ะพี่น้อง บ้านที่เขาเจ้าสร้างเองน่ะหลังบักใหญ่มีสระว่ายน้ำนำนั่น เขาเจ้าสร้างไปบ้านใหม่เด้พี่น้องมีแต่ดินเปล่าสร้างไปน่ะ เขาเจ้าสร้างเบิดเงินล้านแปดเรือนข้อยรีโนเวตสองล้านห้าตอนนั้นล่ะพี่น้องตอนข้อยข้ามขั้นมาตอนที่ข้อยเว้า เพราะว่าข้อยบ่ติดต่อเพราะว่าข้อยสูนข้อยรู้แล้วว่าเขาเจ้ากินข้อยหลายนะพี่น้อง เออข้อยก็เลยข้อยก็เลยเครียดนั่นนะพี่น้องข้อยก็เลยบ่ติดต่อเลาช่วงนั้นที่หายหายไปนะ ตอนนี้ก็มาได้ข่าวว่าเขาเจ้าก็เบิดตนเบิดโตบ่มีหยังอะนะพี่น้องบ่มีฮอดเรือนสิอยู่เลาก็ไปทำงานอยู่กรุงเทพบ่ได้กลับบ้านหลายปีแล้วเลาว่าข้อยก็รู้โตนเลาอยู่พี่น้อง แต่ว่าข้อยก็บ่ได้บ่ได้สาปบ่ได้แช่งผู้ใดเดะพี่น้องข้อยบ่เคยบ่เคยว่าให้ผู้ใดข้อยมีแต่แบบเครียดซื่อๆแต่ว่าข้อยก็ว่าขอ สิ่งที่เขาเจ้าเอาของข้อยไปขอให้ข้อยได้หาหลายหลายกว่าเก่าเด้อข้อยก็ว่าส่ำนี้ซื่อๆข้อยบ่เคยว่าให้เขาเจ้าเป็นนั่นไอ้นี่บ่บ่บ่ภาวนาให้ไผเป็นหยังอะนะพี่น้องให้ทุกคนมีความสุขเพราะว่าข้อยบ่แม่นคนไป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 เครียดแล้วไปไปจองล้างจองผลาญไปโกรธเขาเจ้าแบบนั้นนะไปสาปไปแช่งบ่ข้อยบ่เป็นข้อยเป็นแต่ว่าเออข้อยข้อยขอให้ข้อยอยู่ดีมีแรงหาเงินได้หลายกว่าเก่าผู้ใดโกงข้อยก็ช่างข้อยคิดแบบนั้นนะพี่น้องเออนั่นล่ะข้อยเป็นคนแบบนั้นล่ะฮอดที่ทำงานแล้วเด้อพี่น้องจอดรถล่ะอืมหม้องจอดรถก็หายากยากมาจอดอยู่หม้องนี้เสียเงินค่ะพี่น้องแต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนาะเฮ็ดแนวใดได้มันบ่มีหม้องจอด หั้นล่ะมาเว้าให้พี่น้องฟังต่างอันกันลืมมาเว้าให้ฟังนำบาปบุญคุณโทษมันมีอีหลีพี่น้องอย่าอั่นอย่าอย่าเกาะอย่าโกงอย่าหยังกันค่ะพี่น้องหลายข้อยคือกันยังบ่จบส่ำนี้พี่น้องลูกน้องข้อยสองสามคนออกไปที่โกงเงินข้อยไปนั่นข้อยอุตส่าห์ช่วยโกงข้อยไปหลายคือกัน อันนั้นตอนนี้ก็แย่ละชีวิตก็แย่แย่ทั้งติดยาทั้งติดอั่นทั้งติดยาทั้งติดอิหยังก็ติดการพนันพี่น้องอันละบ่อยากว่าให้ผู้ใดดอกเวรกรรมมันมีอีหลี พี่น้องข้อยไปก่อนเด้อเพราะว่าอันข้อยเว้าให้ฟังส่ำนี้ก่อนมื้อหลังจั่งสิมาเว้ารายละเอียดของฮอดที่ทำงานแล้วเทิงฟ้าวนำรถมันติดนำมื้อนี้ขับมาได้เรื่อยๆแต่ว่ามันมีหิมะตกนะปรอยๆพี่น้องปรอยๆมันก็เลยเฮ็ดให้ขับรถช้ามาเร็วบ่ได้ก็สายแหน่แหละล่ะก็ช่างมันเถาะเราบ่ได้มาสายซุมื้อเนาะอะไปละพี่น้องพ้อกันพอพ้อกันมาเว้าให้ฟังจักอันขาดตอนบ่ขาดตอนดอกเว้าไปก็กลับไปกลับมาอยู่มาดามแจ๋วบ่ได้ออกกล้องโดนค่ะพี่น้องเอาไปแล้วค่ะอย่าฟ้าวลืมกันเด้อฝากคลิปไว้แน่จ้ะหวัดดีจ้า